เอ้าได้ยินเสียงอะไรครับเนี่ยโอ้ยเสียงควายร้องนะครับเราต้องมาช่วยควายซะแล้วนะครับนี่ ควายอยู่ในกล่องโอ้ ใครมาขังควายไว้อย่างเงี้ยดูสิตัวอื่นไม่เห็นถูกขังเลย เอาควายมาวิ่งเล่นซะหน่อยหลังจากถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้นาน อ้าวไม่วิ่งล่ะทำอะไรนะ นะครับตอนนี้กำลังจะเอาควาย ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็มารับวัวด้วย รับวัว ชาร์จในรถได้ไหม โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย